ได้เวลารดน้ำพริกแล้วพี่น้อง ข้อดีของการเราของการยกร่องแบบโบราณเนาะพี่น้องเบิ่ง น้ำเพิ่นก็สิไหลสะดวก อันนี้เฮาบ่ใส่เต็มร่องเด้อพี่น้อง ย่านมันหึม ก็สิประมาณนี้ น้ำไหลสะดวกแฮง เฮาสูบน้ำอยู่พู้นพี่น้อง สูบน้ำอยู่อันนั้น เอารถไถหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ รถไถหน่อยกับท่อพญานาค บ่ได้ใส่เครื่องสูบ น้ำคลองก็มี แต่ว่าเฮาบ่ได้ปล่อยน้ำคลองลงมา บ่ทันใจ เฮาก็จะรดน้ำประมาณนี้ หลังจากที่เฮาฉีดยาไปแล้ว เฮารดน้ำไปแล้ว เฮาก็ฉีดยาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮามาหดน้ำอีกรอบ หดน้ำอีกรอบ เฮาก็สิฉีดยา เดี๋ยวสิฉีดยาบำรุง เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าสวนเฮานี่บำรุงยาตัวใดแน่เนาะพี่น้อง พาชมน้ำ น้ำย่างจ้องแดงจ้องแดงอยู่พี่น้อง ก็สะออนน้ำอยู่ น้ำหลาย ลมก็แฮงจ้า ลมแฮงเฮาก็ใส่ดาม ใส่เสือกฟางกับไอ้ไม้ไผ่ดามไว้ เพื่อที่จะบ่ให้กิ่งก้านหรืองาเพิ่นหักเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดมาปานนี้ก็เสียดาย อันนี้ได้ 2 เดือนกว่าละจ้า แต่ว่ามันก็สิมียอดกูดยอดหยิกเด้อพี่น้อง อันยอดกูดยอดหยิกนี่ หยิกตอนลม ตอนลมหนาวแฮงๆ แก้บ่หายจ้า บ่รู้ว่าสิแก้จั่งใด แต่ว่าปีนี้เฮ็ดสวนยากยาก ราคาก็บ่ค่อยดี มีราคาเลื่อนขึ้นแหน่จักหน่อย เลื่อนขึ้นช่วงปีใหม่หรือเปล่า หลังปีใหม่ก็สิลงบ่จักพี่น้องเอ้ย เนี่ย การเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีเทื่อได้เทื่อบ่ได้ ชาวเกษตรเฮาก็เฮ็ดคือเก่า บ่ยอมแพ้ นี่แหละจ้ะ ใส่น้ำหนอง ปล่อยน้ำคลองลงหนองแล้วเฮาก็สูบเอา ประมาณนี้ เฮาก็ใส่วิธีการตักหด ร่องน้ำแบบไหลสะดวกแฮง ตักหดแบบนั้นน่ะนะพี่น้อง ตักหดเอา ยังบ่ทันได้แตกพุ่มแฮงพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า พามาชมการปล่อยน้ำเข้าสวนพริก